Twitter ยืนยันแล้วค่ะ บัญชีของ Donald Trump อาจถูกแบนหลังพ้นตำแหน่งถ้ายังละเมิดกฎซ้ำอีก ส่วนวงการคอมพิวเตอร์อาจขยับครั้งใหญ่นะคะ มีข่าวหลุดมาว่า AMD อ่ะเขาก็กำลังพัฒนาชิปตระกูล ARM เพื่อมาสู้กับ Apple M วัน ด้วยเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวกวางเล่าให้ฟังนะคะใน beartai Weekly ข่าวไอทีกับอรกวาง แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้หน่อยที่ช่องแบไต๋ค่ะ เริ่มต้นวันนี้ที่ Donald Trump กันหน่อยนะคะ ที่ผ่านมาทวีตทีไรนะเป็นเรื่องทุกทีเลย แต่ว่าล่าสุดนี้นะคะทรัมป์อาจจะต้องสยบแล้วเพราะว่า Twitter เอาจริงแล้วค่ะ คือทางโฆษกของ Twitter เนี่ยนะคะเขาออกมาบอกกับสื่อค่ะ ว่าเขากำลังเตรียมจะแบนบัญชีของ Donald Trump นะคะ ยี่สิบ มกราคมปีหน้า ซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันสำคัญเลยค่ะ เพราะว่าโจไบเดนนะคะจะเข้าพิธีสาบานตนเพื่อรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการ แล้วเมื่อโจไบเดนรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเรียบร้อยปุ๊บ Donald Trump ก็จะพ้นจากตำแหน่งทันที พอพ้นจากตำแหน่งนะคะ เขาหมดความคุ้มครองแล้วค่ะ ที่ผ่านมาเขายังมีนโยบายผู้นำโลกคุ้มครองอยู่นะคะ พอไม่มีความคุ้มครองแล้ว เพราะฉะนั้นจับตาดูเลยค่ะ หลัง ยี่สิบ มกราคมปีหน้า ถ้าทรัมป์ยังทวิตอะไรที่เป็นการละเมิดกฎของ Twitter อยู่ ก็จะถูกแบนนะคะ เพราะฉะนั้นรอดูนะคะว่างานนี้เนี่ยจะปรามทรัมป์ได้มากแค่ไหนค่ะ การเปิดตัวชิปเซ็ตตระกูล ARM อย่าง Apple M วัน นะคะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่ากินไฟน้อยแล้วก็ประสิทธิภาพแรง แล้วก็สูงกว่าชิปแบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก โดยทั่วไปนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะ Apple เนี่ยอาจจะมีคู่แข่งแล้วนะคะ ข่าวหลุดมาว่า AMD เขาก็กำลังพัฒนาชิปเซ็ตตระกูล ARM ด้วยเหมือนกันค่ะ คือมีข่าวหลุดออกมานะคะว่าทาง AMD เขาก็กำลังพัฒนาชิปรูปแบบ หกสิบสี่ บิต ARM อยู่ถึง สอง เวอร์ชันด้วยกันนะคะ เวอร์ชันแรกก็คือมีหน่วยความจำมี RAM เนี่ยฝังอยู่ในชิปเลย อีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะไม่มีหน่วยความจำไม่มี RAM ฝังอยู่ในชิป ซึ่งทั้ง สอง เวอร์ชันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วด้วย คาดการณ์กันนะคะว่างานใหญ่ปีหน้า ซี อี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด จะเห็นการเปิดตัวชิปแบบใหม่นี้จากทาง AMD ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ถ้า AMD เขาเปิดตัวชิปเซ็ตตระกูล ARM ที่ใช้สำหรับกลุ่ม พี ซี และโน้ตบุ๊กได้สำเร็จจริงๆ นั่นแปลว่าจะเป็นการเปลี่ยนผ่านยุคของเครื่องคอมพิวเตอร์ไปเลย ซึ่งงานนี้ผลจะไปตกอยู่กับใคร ไปตกอยู่กับ Intel ค่ะ เจ้าตลาดตระกูล เอ็กซ์ แปดสิบหก นะคะ ว่าจะสามารถก้าวข้ามจุดนี้ไปได้หรือเปล่าค่ะ ไปต่อกันที่ Android Auto กันบ้างนะคะ เป็นซอฟต์แวร์ของ Google ค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้เราสามารถนำแอปที่อยู่บนหน้าจอสมาร์ทโฟนไปอยู่บนหน้าจอรถได้ ข้อดีก็คือเราขับรถได้แบบปลอดภัยไม่เสียสมาธิ แล้วเขาเตรียมจะเปิดให้บริการในไทยเร็วๆนี้ด้วยค่ะ ซึ่ง Android Auto นะคะกำลังจะขยายการให้บริการเพิ่มเติมไปอีกถึง สามสิบหก ประเทศเลย รวมไทยด้วยนะคะ ในบ้านเราเนี่ยอีกไม่กี่เดือนก็จะได้ใช้บริการกันแล้วค่ะ ความดีงามของ Android Auto นี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้เราสามารถดูทางดูแมปดูแผนที่โทรเข้าโทรออกอ่านข้อความได้หมดเลยนะคะ ฟังเพลงก็ได้เชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี หรือว่าจะเชื่อมต่อแบบไร้สายก็ได้นะคะ ถ้าเป็น Android สิบเอ็ด เวอร์ชันล่าสุด แล้วที่สำคัญก็คือ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant ได้อีกด้วยค่ะก่อนจะบอกว่า Android Auto เนี่ยจะมีส่วนช่วยทำให้เราขับขี่รถได้ปลอดภัยมากขึ้นเยอะเลยนะคะ แม้ว่าเราจะต้องเหลือบตาไปดูหน้าจอก็ตาม แต่หน้าจอบนรถเราเนี่ยใหญ่กว่าหน้าจอมือถือเยอะเลยค่ะ สลับไปดูเรื่องของกินกันบ้างค่ะ แต่งานนี้เป็นนวัตกรรมเลยนะคะ เนื้อเพาะเลี้ยงในห้องแลบที่ผ่านมาถกเถียงกันยกใหญ่มาก แต่ว่าล่าสุดนะคะ สิงคโปร์เขาอนุญาตให้ขายได้แล้วค่ะ คือทางสิงคโปร์นะคะ เขาอนุญาตให้บริษัทที่เกิดใหม่ล่าสุดของสหรัฐชื่อบริษัท Eat Just เนี่ยสามารถที่จะขายเนื้อสัตว์เพาะเลี้ยงจากห้องแลบได้นะคะ แต่ว่าเขาจะนำร่องด้วยวิธีการให้นำเนื้อสัตว์เพาะเลี้ยงเนี่ยไปผสมกับนักเก็ตแล้วก็ไปขายให้กับบรรดาร้านอาหารในสิงคโปร์ก่อนนะคะซึ่งข้อดีของเนื้อสัตว์เพาะเลี้ยงก็มีหลายอย่างเลยนะ คุณค่าทางอาหารเท่าเดิมค่ะ ก็เหมือนกับเนื้อสัตว์ทั่วไปนะคะ รสชาติก็เหมือนเดิมนะคะ ความปลอดภัยไม่มีโรคระบาด แล้วที่สำคัญก็คือลดเรื่องของการทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ปัญหาก็คือต้นทุนที่สูงค่ะ เนื้อสัตว์เพาะเลี้ยง หนึ่งพัน ลิตรเนี่ยนะคะ ต้องใช้เงินถึงหลายสิบล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็หลักๆร้อยล้านบาทเลย แล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ส่งผลกับภาคการเกษตรของประเทศอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วที่เขามีการหยิบยกประเด็นเรื่องของเนื้อสัตว์เพาะเลี้ยงในห้องแลบขึ้นมาคุยกันทั่วโลกเนี่ยนะคะ เป็นเพราะเรื่องนี้ค่ะ ภาวะขาดแคลนอาหารโลกนะคะ มีการคาดการณ์ด้วยซ้ำว่าอาจจะเกิดขึ้นเร็วในอีกแค่ สามสิบ ปีข้างหน้าเท่านั้นเองนะคะ คนจะเยอะขึ้นแต่ว่าทรัพยากรบนโลกจะลดลงค่ะ ปิดท้ายนะคะ ไปดูข่าวนอกโลกกันบ้างค่ะ กองเพิ่งจะเล่าไปเองว่าจีนเนี่ยเขาส่งยานขึ้นไปบนดวงจันทร์ใช่ไหมล่าสุดเนี่ยเขาไปถึงแล้วนะคะ ไปปักธงชาติจีนเด่นเป็นสง่าอยู่คนเดียวเลยบนพื้นผิวดวงจันทร์ค่ะ วันนี้มีภาพไปดูด้วย ซึ่งยานสำรวจที่จีนส่งขึ้นไปนะคะ ชื่อยานฉางเอ๋อห้าก็เดินทางไปลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จนะคะ ซึ่งก็ได้มีการสำรวจดวงจันทร์แล้วก็เก็บทั้งหินทั้งตัวอย่างดินกลับมาบนโลกนะคะ การส่งยานไปบนดวงจันทร์รอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้ส่งนักบินขึ้นไปนะคะ ใช้หุ่นยนต์ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเมื่อภารกิจของจีนสำเร็จลุล่วงนะคะ เขาก็นำธงชาติจีนไปปักเด่นเป็นสง่าอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์เลยค่ะ ซึ่งจีนก็ถือว่าเป็นประเทศลำดับที่สามนะคะ ที่มีการส่งยานขึ้นไปเก็บหินแล้วก็ดินบนดวงจันทร์ ก่อนหน้านี้ก็มีสหรัฐแล้วก็รัสเซียที่ส่งขึ้นไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีกับอรกวาง อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้หน่อยที่ช่องแบไต๋ค่ะ
คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริงๆ ใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ